จ่อเลิกอีกคู่เพจดังแฉคู่รักดาราอันฟอกันแล้ว ชาวเน็ตเปิดคำใบ้รัวๆ มีประเด็นร้อนในวงการบันเทิงมาให้ขาเผือกขาเมาส์ต้องทำการบ้านกันอีกแล้วค่ะ เมื่อล่าสุดเพจดังอย่างเจ๊มอย108ได้ออกมาหย่อนคำใบ้เกี่ยวกับคู่รักดาราคู่หนึ่ง ที่สอกเขาเลิกกันหรือเปล่า หลังทั้งคู่อันฟอลโล่กันแล้ว โดยเจ๊มอย108เปิดประเด็นด้วยข้อความว่าอันฟอกันอาจไม่ได้แปลว่าเลิกอะมั้งเนาะ ก็แค่สนิทหนุ่มหน้าละมุนแค่นั้นเอง แต่งานนี้ทำเอาชาวเน็ตหลายคนร้องอ๋อกันเลยทีเดียว พร้อมเข้ามาแสดงความคิดเห็นและหย่อนคำใบ้อักษรย่อแบบรัวๆ ไม่ว่าจะเป็นคู่มอม้าพอผ่านใช่ไหมคะ พอผ่านมอม้าบอก ละครเรื่องเจ้าสาวยืนหนึ่งสนุกดีนะนางเอกน่ารักดีจ้า ยิ้มสวยมากๆด้วยอ่ะ ชอบชอบชอบ รู้เลยพอพานกับหมอม้าทั้งสองอันฟอเพราะพอพานไปสนิทกับทอทหาร มีรูปคู่กับทอทหารจบข่าว ถ้าพอพานคิดสั้นไปหาทอทหารนะ ดับอีกราย ผู้ชายเป็นยูทูบเบอร์ตอนนี้น่าจะเป็นนักแสดงด้วยมั้ง แล้วผู้หญิงเป็นนักแสดงตัวเล็กน่ารักน่ารัก มอม้าที่เป็นยูทูบเบอร์พอพานที่เป็นนักแสดงที่เป็นข่าวไปเที่ยววัดกับหนุ่มหน้าละมุนใช่เปล่า ที่ติ่งบอกว่าผู้หญิงมีแฟนแล้วใช่เปล่า ตอนนี้นางมีรูปไปกับทอทหารดูสนิทสนมกัน ใช่คู่ที่มีคนเห็นไปวัดโสธรด้วยกันปะ แหมป้อนคำใบ้รัวๆกันขนาดนี้เดาออกกันไหมล่ะคะ